รีวิวแบบสายฟ้าแลบของ Boxset Trial Deck D-TD03 นะคะชุดเริ่มต้นเล่นได้เลย vanguardwilldress กับยูทเบิร์กไลกะของเคเทอร์แซงทัวรี่นะก็มีเป็น storage ให้แบบนี้นะคะเป็น storage ขนาดที่สามารถใส่กล่องใส่การ์ดได้ 2 กล่องนะอยู่ในแพ็คมาก็จะเป็นแบบนี้มี deck อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มี deck holder ของยูทเบิร์กแบบนี้นะสวยงามเลยนะคะเป็นสีแบบเทาอมฟ้าฟ้าอมเทาแล้วก็มี deck เล่นได้เลยแบบนี้มาดู deck กันเลยกับยูทเบิร์กโปโตฟอร์อาร์มเป็นแบบฟอยล์1ใบไม่ฟอยล์3ใบอัศวินแห่งแสงสุขสกาวยูท1ใบความมุ่งมั่นที่จะมุ่งไปยูท1ใบหนุ่มน้อยผู้เดินตามเส้นทางยูท1ใบยูทเบิร์กเรโวฟอร์มเซสอันนี้4ใบ Internal Light Mage 4ใบ อัศวินแห่งการแยกทางลอยเกอร์ 4 ใบ Stardiness Dragon 4 ใบ ผู้ยิงธนูเงาลิซาน่า 3 ใบ นางฟ้าผู้ช่วยชีวิตคุราบิเอล 4 ใบ นี่เป็น PG ไม่ทิ้งมือนะ แม่มดผู้ยกเลิกพันธะเฟกทิล 4 ใบ Volition Licker Dragon Critical Trigger 4 ใบ Arcmia Draw Trigger 4 ใบ Resolute Mage Front Trigger 3 ใบ Recuperate Angel Heal Trigger 4 ใบ ราชาภูตแห่งความมุ่งมั่นออบาเรีย Over Trigger 1 ใบ อัศวินแห่งการเจาะทะลวงคัตวาลาอันนี้เป็นฟอยล์นะ เป็นการ์ดฟอยล์หลังกล่องแถมให้ 2 แบบแบบละ2ใบนะคะ เป็นฟอยล์นูน full art นะ แล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะทลายท้องนภา2ใบ ตามด้วยเอเลเมนทาเลียแซงติจูนะ เป็นออเดอร์กระจกนี่ใช้ได้ทุก deck เลย1ใบแบบไม่ฟอยล์นะคะ ใครอยากได้สามารถเลือกซื้อได้แล้วที่ VG Card Shop